อ้าวดีไซน์จะคีบตู้ไหนคะ ตู้นู้นรอก่อนรอก่อนรอก่อน ไปพร้อมกันไปพร้อมกันนี่ดูพี่เกลก่อนพี่เกลคีบตู้นี้
ปุ่ม
นี่ เฮ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เทเลทับบี้สีเหลืองอะ พี่เกลแมวหมานู่นน่ะพี่เกลนอนแอ้งแม้งอยู่ไหนพุ่นน่ะ
ไม่ได้เราต้องเอาตัวที่ใกล้ก่อน
อ๋อ ได้แล้ว <laughs> ได้แล้วหนึ่งตัว เย้น่ารักอยู่น่ารักอยู่ตอนมันนอนเหมือนมันไม่น่ารักเนาะ
พี่ใหม่ขอเปลี่ยนได้ไหมเทเลทับบี้
น่ารักอยู่ เทเลทับบี้สีเหลืองตลกมากเลยนะพี่ใหม่เอาไปให้มิมี่กัดเล่น เทเลทับบี้เทเลทับบี้ ล็อกหัว เอ้ย อีปุ๊ปุ๊อีปุ๊ปุ๊ขาวๆนี่ตัวอย่างอะล็อกล็อกล็อก อุ้ย หมดยัง
แล้ว
4 เหรียญหมดแล้วป้าได้มาหนึ่งตัวไปต่อไปดีไซน์จะคีบตู้ไหนคะ ไปตู้นู้นเหรอไป ตู้ขาอ่อนแรงไปดูกัน ดีไซน์บอกว่าดีไซน์จะคีบตู้นี้นะทุกคนตู้ขาอ่อนแรง เนี่ยตัวสีชมพูเนี่ยลูกไม่งั้นก็ตัวสีฟ้า แล้วหนูไม่ทำเหรอ เฮ้ยหมุนได้ด้วยหมุนได้ด้วยหมุนได้ด้วย เออหมุนขึ้นมาหมุนขึ้นมาเฮ้ยหมูพิกเลต
มันไกลแล้วอ่ะ
ไม่ไรหมุนไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆ
นี่หมู
เอา มันไม่ติดเหรอ ขาอ่อนแรงขาอ่อนแรง ใจเย็นๆยังไม่ต้องรีบล็อก เฮ้ย <laughs> ลองสีเหลืองไหม ดีไซน์ไม่ลองเองเหรอ
แล้ว คน เอาแค่นั้นเองเหรอ
เอาควบเลยเหลืองชมพู
ไม่ใช่ รอไดโนเสาร์
ไหนไดโนเสาร์สีเหลืองอะลูก นี่ อันนี้คนลุ้น
ได้ลูกบอลเฮ้ย
โอ้ย ลูกบอลมันกลมขนาดนั้นมันจะไปได้อะไร เนี่ยไม่ต้องหมุนแล้วไม่ต้องหมุนแล้ว ลงไปหน่อยลงไปหน่อยเลย ไปทางนู้นหรือเปล่าเออ ตรงยัง ลงไปอีกหน่อยนึงลงไปอีกหน่อยนึง รอไปสุดเนาะอย่าเพิ่งรีบกดล็อก ล็อกเลยล็อกล็อกล็อก เฮ้ย เหรอ อ่ะเหรียญสุดท้าย เลยมาแล้วเลยมาแล้วไปอีกไปอีก เอาตัวไหนวะเนี่ยเอาตัวไหนอะ เออมันไม่ตรงอะ <laughs>